ครับสวัสดีครับ เพื่อนๆ บ้านนา สวนไร่ทุกๆคนนะครับ วันนี้เราจะ พาเพื่อนๆมาเก็บผลผลิตของเด็กๆที่ได้ปลูกไว้ นะครับ <laughs> แสงอาจจะมืดไปหน่อยนะครับเพราะ กลางแดดจ้า เดี๋ยวจะพาไปชมครับผมเดี๋ยวจะไปเก็บแตงกวาล้านและบวบ ที่น้องๆเขาปลูกไว้ ถั่ว ถั่วยางนะครับถั่ว กำลังออกฝักอ่อนเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเข้าไปชมในสวนในแปลงครับผม นี่ถั่วกำลังออกครับผม ถั่วกำลังออก อุ้ย ใหญ่อะ ใหญ่มากเลย ทีแรกคิดว่าคิดว่าไม่โตเท่านี้ นี่ครับโอ้โหลูกลูกใหญ่มากเลยครับ ดกด้วย นี่มันทำไมยังเหี่ยววะเนี่ย อ้ว เอาเอาทางไหนข้ามยังไงกันแน่ โดดข้ามไป ที่มองที่มันอยู่อยู่ตรงเนี้ยแดด แตงยังลูกเล็กอยู่ครับ ลูกเยอะแต่ลูกเล็กอยู่ งามมากครับ เลื้อยขึ้นไปข้างบนเลย ไม่ว่าถั่วหรือบวบ <laughs> เพื่อนๆ อันนี้ถั่วพุ่มครับเพื่อนๆ ออกฝักแล้วครับผมเริ่มออกฝัก เห็นไหมครับถั่วฝักยาว ไม่ใช่น้อยครับดกครับผม นี่ครับเป็นผลงาน ที่บ้านนา สวนไร่ ได้สอนน้องๆให้ปลูกถั่วกันนะครับ ตอนนี้ผลผลิตออก เยอะมากครับผม อันนี้แค่ ถั่วแถวเดียวนะครับ ถั่วแถวเดียว <laughs> ไม่ไม่ไม่มีเป็น งาน หรือว่าเป็นไร่เหมือนคนอื่นครับแค่แถวเดียวปลูก แปลงทดลองให้น้องๆเขาปลูกกันในโรงเรียน ดกมากครับผม โอ้โห สุดยอดเลยครับ ฝักปูดินกันเลยครับผม เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะเก็บแล้วก็ ถ่ายให้เพื่อนๆดูครับผม แตงฝั่งตรงโน้นก็ เยอะครับ นี่ครับแตง แล้วก็ฝั่งนี้ก็มีครับถั่ว โอ้โหสุดยอดสุดยอดสุดยอด ยอดมากเลย นี่ครับ ฝักจะยาวมากครับ ฝักยาวมาก ดกมากและยาวมากครับ นี่คือเป็นผักปลอดสารพิษครับผม ที่บ้านนา สวนไร่มา ทำการสอนน้องๆให้ทำการปลูกกัน นะครับ เดี๋ยวจะดูมะละมะละออกหรือยังเอ่ย แต่ที่รู้ๆในบวบ เป็น เรียกว่า จองพื้นที่หมดแล้วครับบวบ ขึ้นแปลงบนครับต้องดึงลง โอ้โห โอ้โห นี่ครับเพื่อนๆ ไม่ใช่น้อยๆครับ ลูกออก ออกข้อเว้นเว้นข้อแล้วครับลูก โอ้โห ต้องดึงลงครับเพื่อนๆขึ้นไปอยู่ด้านบนครับ ขึ้นไปอยู่ด้านบนตาข่าย แล้วผมต้องดึงลง ใหญ่มากครับผม สุดยอดเลยโอ้โห นู่นครับเพียบ ลูกเยอะมากครับ แตงก็ลูกใหญ่ครับ แตงลูกใหญ่ นี่ครับแตง แตงกวาแตงกวาล้านครับ นี่ครับนี่ก็ใช่ครับผม โอ้โห เยอะจริงๆดกจริงๆครับ ทั้งแตงทั้ง บวบครับโอ้โห เยอะมากครับเดี๋ยวบ้านนาสวนไร่จะเก็บแล้วก็ ถ่ายให้ให้เพื่อนๆดูนะครับ อันนี้เป็นถั่วครับผม ถั่ว สุดยอดเลยครับ อันนี้เป็นถั่วพุ่มครับผมถั่วพุ่ม ถั่วพุ่มหรือหรือว่าถั่วนั่งนะครับ นี่ครับก้านเขาจะออกแล้วก็จะออกฝักอยู่ด้านล่าง แต่อันนี้เป็นถั่วหลาถั่วฝักยาว นี่ครับ นี่ครับ ผลงานของ น้ำหมัก น้ำหมักปลาที่บ้านนาสวนไร่หมักไว้กันนะครับ มาราดรดตั้งแต่ตอนก่อนปลูกตอนผสมดินครับผม ดูสิครับ ดก สุดๆครับผมดกแบบว่า ดกไม่ได้บอกใครครับผม <laughs> ดกไม่ได้บอกใครเลย โอ้ยยาวใหญ่มากครับผม ห้าสิบถึงหกสิบเซนครับต่อต่อฝักครับผมฝักยาว สุดยอดสุดยอด นี่ครับ
อะไรกูไม่เติมมาโทรศัพท์กูจะพังแล้วกูจะเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่แล้ว ไม่ได้ล้างเลิกก็ได้ กูไม่แตกแล้วไม่เห็นนะไม่เอาข้าวโอ้ ใช่ มันคืออะไรครับคณะ ผมต่อไปนี้ไหมน่ะ โอ้แป๊บนึง ขอหน่อย เอ๊ะผักอะไรสุภาพที่สุดผักคะน้า ดูเอาไอ้ดู พี่เหมียนต้องไปตัดออก อยากวางอยากวาง โอ้เป็น
อันนี้สารอะไรแป้ง
แป้งแก้ว
สาร ฮะแกะแกะ
กระด้ง กระด้งกระด้ง
กระดงใหญ่ก็โตกระดงน้อย
กระด้งน้อย
อื อันนี้ฝีมือของแก้มเองใช่ไหมเนี่ย
ไอ้แก้มมันจ้างเขาทำ
<laughs>
ใช่ ตอบยังไม่เข้าไงเลยลูก เสียหายหมด
หัน หันหน้าเห็นเห็นหน่อย เออ
สวยกว่าอีกอะ
อ่ะยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยเร็วๆเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
เอาไว้เอาไว้วันข้างหน้าเราเราไปดูคลิปตัวเองไง
เอาไว้ดูคลิปตัวเอง
อ่า อ่าเวลาเราไปดู จะไป ดูไปชมเราจะได้เห็นตัวเรา
ตะเวียนเมื่อวานตะเวียนลงคลิปอ่ะ
ลงลงเมื่อวานลง
ที่เวนั้นเกี่ยวปลา
อ่าตกปลาไอพ่อ
เกี่ยวปลาเกี่ยวปลา
พ่อของ
พ่อไอ้แก้มแล้วก็พ่อไอ้การ
เออเออเออ
เกี่ยวแล้ว พ่อคณะเกตพ่อไอ้แก้มอ่ะเอฟร้อยเออแล้วก็พ่อไอ้การ
แล้วตอนแล้วตอนนั้นแก้มเห็นตัวเองป่ะ
เห็น
<laughs> เห็นเห็นแวบนึงไม่ยอมมองอะ
ยังไม่ได้ไปดูเลย เขาไปดูแล้วไปกดไลค์ให้ด้วย แล้วไม่ได้กดติดตาม
อันนี้เป็นงานของน้องๆครับตอนนี้มาถึงขั้นตอนสานกระด้งครับผม เดี๋ยว ยังไงก็ ถ้าเป็นสินค้าโอท็อปของโรงเรียนนี่ ก็จะสามารถนำรายได้เข้าโรงเรียนมาได้ครับ น้องๆชั้นป หก ครับผม
ลุงเหวียงของลุงเหวียงวีโว่เลย
ปห้า ปหก
โอ้ยไม่ได้ล้างเลยนุ้ย
ดูครับดูความดูความดกของถั่วครับ ความดกความยาวครับผม โอ้โห ถั่วโรงเรียนนะครับถั่วโรงเรียน นี่ครับ ที่บ้านนา สวนไร่มาสอนเด็กๆปลูกครับ ตอนนี้เก็บได้แล้วครับผม เดี๋ยวเก็บให้คุณครู ไปขายก่อนครับผม <laughs> สักแป๊บนึงโอ้โห ดกมากครับดกดกมากดกมาก